สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผม วันนี้พบกันในเกม Magic Kingdom นะครับผมของการ์ตูนดิสนีย์นะ ก็อาจจะเป็นเกมที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหลุด meta นิดนึงนะ แต่ก็เป็นเกมที่ผมเล่นประจำนะครับ เพราะว่าชอบส่วนตัวแบบว่า มันมีตัวละครมากมายให้เราเลือกให้เราสะสมนะ ก็เล่นง่ายๆครับผมเนี่ยนี่เป็น หน้าสมุดตัวละครต่างๆนะครับ ของตัวเนื้อเรื่อง
Trick ใช้โค้ดใน Shopee ที่หลายคนยังไม่รู้ไปที่ไอคอนรูปรถส่งฟรีสีเขียวตรงนี้เขาจะรวมโค้ดส่งฟรีไว้หลาย
ของดิสนีย์เลยนะ โอเค วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับผมก็เป็นหีบหีบสมบัติระดับลุงนะครับผมก็อยู่ในของ อาพาร์ตนะ บัตรพานะครับ ส่วนผมไม่ได้เติมบัตรพาร์ตนะเนี่ยบัตรผ่านอาณาจักรแต่ว่า ก็เป็นเซตนะครับผมเป็นเซตของแจกฟรีระดับเลเวลห้าสิบนะ วันนี้ก็จะมาลุ้นกันว่าจะเกลือหรือเปล่าหรือจะได้ตัวละครใหม่นะ ส่วนเป็น เนื้อเรื่องของอารูปอันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ เป็นเกี่ยวกับการ์ตูนผีนะ รูปกะโหลกนะครับผม อันนี้รับรางวัลรวมนะครับผม อันนี้เป็นกล่องหีบธรรมดานะสีส้ม ก็มีลุ้นทั้งระดับธรรมดาระดับแล้วก็ของแต่งนะ แต่ก็จะไม่ได้เป็นตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะ กล่องหีบนะครับ ก็ หลักๆก็จะได้ในการเติมนะ แล้วก็การลุ้นนะครับ แล้วก็จะมีของบัตรผ่านด้วย แล้วก็ ประจำเดือนนะ เช็คอินประจำเดือนก็จะได้ฟรีกล่องหนึ่งด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาลุ้นหนึ่งกล่องนะ ลุยกันเลยฮะ หวังว่าจะไม่เกลือนะ ก็สำหรับตัวละครเรื่องนี้ผมก็มีบ้างนะครับ บางตัวเป็นคุณยายโคโค่นะ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ ไปฮะ ไม่ เอ้ย ตัวละครใหม่ <laughs> ผมได้ตัวละครใหม่ ชื่อว่า เออร์เนสโต นะครับ เลลาคูส นะ รู้สึกในเรื่องน่าจะเป็นแบบ สายแบบไอ้นี่ปะ เขาเป็นนักดนตรีอ่ะ เป็นคุณลุงแบบว่าเน็ตไอดอลนิดนึงอ่ะ ดังๆหน่อย รู้สึก อ่า ขอบวงจะเป็นขอบระดับสองดาวนะครับ สีขาวออก สีเหลืองนะ เป็นระดับแบบว่า limited อะ แต่ว่าไม่ได้สูงมาก ระดับสอง ระดับสาม อะไรอย่างเงี้ย ขอแค่ได้ตัวละครใหม่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เราอาจจะได้ตัวละครก็ได้ หรืออาจจะได้เป็น อของแต่งหรือเป็นบ้านธรรมดาก็ได้นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่ดวง แต่ถ้าถือว่ากล่องฟรีแล้วเราได้ตัวละครนี่ก็ถือว่าดีมากนะ เพราะว่าในเกมนี้คือไม่สามารถ ซื้อตัวละครได้ง่ายๆ นอกจากแบบ เติมเหรียญเพชรนะครับ แล้วก็สุ่มนะ โอกาสสุ่มก็ตามอัตรา อันนี้เลยอัตราเปอร์เซ็นต์เลยว่าตัวละครไหนระดับ legend ระดับ limited อะไรเงี้ย ก็ลุ้นกันไป ส่วนบางตัวที่ปล่อยให้ซื้อได้ก็จะเป็นตัวที่แบบเราทำภารกิจเนื้อเรื่องถึงแล้ว แต่ว่าก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะเกมนี้ เติมเป็นแบบ ยู เอส นะครับผม แล้วก็ราคาแบบ เจ็ดแปดร้อย อะไรเงี้ย จากเกมอื่นก็ สองสามร้อยเนี่ย แอบแพงนิดนึง แต่ผมส่วนตัวที่ผมไม่ได้เติมนะ แล้วก็ขยันเล่นเอานะครับ อันนี้ก็เป็นบทพูดในเนื้อเรื่องนะ เราได้ตัวละครใหม่ในการสุ่มมาได้นะครับผม นี่ก็สามารถสร้างความประทับใจกับเด็กๆทำภารกิจได้นะ เป็นภารกิจหลักของตัวละครนะ ก็กดใช้ไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าตัวละครนะครับ อันนี้ผม อัพเลเวลนะ มันจะมีถึงสิบเลเวลนะครับในตัวหนึ่ง เมื่อกี้ได้มาก็จะเริ่มที่เลเวลหนึ่ง อันนี้เป็นมหัศจรรย์อาคมอลเวงนะ อารมณ์อารมณ์สีเขียวนี่ผมอัพไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเนื้อเรื่องของตัวเมื่อกี้กันนะ นี่ วันอลวนวิญญาณอลเวงนะครับ ชื่อเรื่องนะ ก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมก็เคยดูครั้งหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับ นี่พระเอกของเรา แล้วก็ไปในโลกวิญญาณเนาะ รู้สึกว่าผมจะมีพระเอกนะ พระเอกผมเลเวลสิบเรียบร้อยครับ ชื่อมิเกล ริเวล่านะ แล้วก็น้องหมาตัวนี้ ดาต้า ดาเต้นะ ดานเต้ โอเค ดานเต้ผมเลเวลเก้านะ ส่วนคุณยายอันนี้ยังไม่มี หน้าที่สองนะครับ มีสี่ตัวนะ แต่ผมมีแล้วสองตัวก็คือคุณยายโคโค่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่า ทวดโคโค่นะครับ เลเวลแปดแล้ว แล้วก็เพิ่งได้มาใหม่เป็นตัวนี้นะ เออร์เนสโตนะ อืม หวานเจี๊ยบฮะ โอ้ยสดชื่น